ถ้าพูดถึงมังงะสักเรื่องหนึ่งที่มีพลังเกี่ยวกับน้ำแข็ง จะนึกถึงใครกัน วันนี้กูก็มานอกสถานที่นิดนึง บรรยากาศมันก็จะขาวๆปกคลุมด้วยหิมะ ทีนี้ก็จะนึกว่า กูจะ ทำคอนเทนต์อะไรที่ออกมานอกสถานที่ได้บ้างวะเนี่ย ก็เลยจะนึกว่างั้นมาพูดถึงตัวละครที่เรารักกันดีกว่า ตัวละครในมังงะที่รู้สึกว่า แม่งโคตรเท่เลยแต่มีข้อแม้คือ ต้องมีพลังเกี่ยวกับน้ำแข็ง ไม่ว่าจะเป็นพลังวิเศษ เวทมนต์อะไรก็แล้วแต่ที่อ้างอิงเกี่ยวกับน้ำแข็ง พลังน้ำแข็งเลย มีตัวอะไรบ้างที่นึกถึงกัน เอาเป็นว่า นึกออกตัวไหนพูดถึงตัวนั้นละกัน เพราะว่าเอาตรงไม่ได้เตรียมสคริปต์มานะ ไม่รู้ว่าจะนึกออกกี่ตัว เล่าเท่าที่จำได้แล้วกัน ดูดิว่าในความทรงจำของผมเนี่ย ตัวการ์ตูนที่ใช้พลังสายน้ำแข็งจะมีตัวอะไรบ้าง ตรงกับที่พวกมึงนึกกันหรือเปล่า จะมีตัวไหนที่ตัวเดียวกันไหม บอกตรงว่าวันนี้เนี่ยถ้ามี ตัวไหนหรือข้อมูลอะไรผิดพลาดไปเนี่ย กูขอโทษไว้ก่อนเลย เพราะว่าไม่ได้เตรียมมา บางทีแบบบางเรื่องอ่านแบบนานมาแล้วแบบ10ปี20ปีแล้ว เพิ่งจะนึกออกเนี่ยก็จะพูดถ้าผิดพลาดตรงไหนอย่าด่าผมนะด่าได้แต่อย่าแรงนะครับ พอดีก็มาแบบอากาศหนาวๆงี้ไง ก็นั่งชิลเดินชิลว่างๆ ก็ไม่รู้ว่าจะ พูดอะไรดีแล้วกัน ก็นึกคอนเทนต์นี้ได้ ก็อยากจะมาคุย ตัวแรกเลยที่จะพูดถึงนะ เชื่อว่าทุกคนแม่งต้องนึกถึงคนนี้แม่งเป็น อันดับ top 3อ่ะ1 2 3ต้องมีคนนี้ก่อนเลยนะ คนแรกเลยก็คือพลโทอาโอคิยิ นะ พลโทอาโอคิยินี่แม่งมาจากเรื่องวันพีซนั่นเอง เป็น ทหารเรือนะ รู้จักกันทุกคนอยู่แล้ว เป็นทหารเรือที่ ใช้พลังน้ำแข็งได้โคตรเท่ จริงๆออกมาตั้งแต่เล่มแรกๆแล้ว เล่มแรกๆนี่มีฉากแกเยอะหลังๆจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ฉากที่ทำให้นึกถึงพลโทอาโอคิยิสำหรับกูเลยก็คือ ฉากที่แม่งเดินบนน้ำทะเล เดินบนน้ำทะเลแม่ง ก้าวขาลงน้ำทะเลแล้วน้ำทะเลแม่งแข็งทั้งมหาสมุทรเลยฉากนั้นแม่งโคตรเท่ เป็นฉากที่โอ้โหจำได้จนแบบตาตึงใจมาก อ่านฉากนี้มาประมาณสัก10กว่าปีได้แล้ว แต่ยังจำได้เลยฉากนั้น เท่มาก และแม่งเป็นคนเดียวที่ไม่ใช่คนเดียวหรอก น่าจะเป็นหนึ่งนะไม่กี่คนที่ไม่กลัวน้ำทะเลหรอกอาโอคิเนี่ย เพราะแม่งแช่แข็งน้ำทะเลได้ แล้วตอนหลังๆนี่คือ ไม่รู้ยังไงว่าเป็นทหารเรือปลอมตัวไปอยู่ฝ่ายโจรสลัดนะ หรือแกเป็นโจรสลัดอยู่แล้ว แล้วมาสมัครเข้าทหารเรือ นึกออกไหมไอ้เหี้ยเหมือนเรื่องสองคนสองคมเลย ก็รอปริศนานี้กันต่อไปนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาในหน้าไหน แต่ส่วนตัวแล้วคิดว่าน่าจะเป็นทหารเรือแล้วปลอมตัวไปสืบข้อมูลอยู่กับพวกโจรสลัดมากกว่านะ ไงลองมาติดตามดูตัวแรกตรงกันหรือเปล่า น่าจะเกิน 50% แหละ คิดว่าน่าจะตรงนะ อาโอคิยิจากเรื่องวันพีซครับ อ่ะตัวต่อมา ที่นึกออก อันนี้หลายๆคนก็นึกออกอยู่แล้ว โชโตะจากเรื่อง My Hero Academia ตัวนี้แม่งพิเศษกว่าชาวบ้านเขานิดนึงคือแม่งครึ่งไฟครึ่งน้ำแข็ง เป็นคนที่แม่งโคตรเท่เลยตอนแรกออกมานึกว่าจะเป็นแบบว่าน่าจะเป็นหนึ่งในตัวที่เด่นสุดๆไปเลยนะ แต่หลังๆก็จะ drop ลงมานะ ก็จะให้บทกับบาคุโกมากกว่าใช่ไหมแต่จริงๆโชโตะช่วงครึ่งแรกของเรื่องเนี่ยบทเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นบทเปิดตัวบทฉากต่อสู้อะไรก็แล้วแต่โคตรเท่และที่สำคัญพ่อมันเป็นพลังไฟแต่แม่งเป็นฮีโร่อันดับหนึ่งโอ้โหยิ่งทำให้ตัวของมันแม่งเท่เข้าไปใหญ่เลย ครอบครัวมันนี่เท่มากแต่ว่าน่าสงสารนะโชโตะเนี่ย ชีวิตแม่งเกิดมาแต่เด็กก็ ทำให้ต้องฝึกฝนอยู่ตลอดเวลามีความกดดันจากพ่อแหละเอาเข้าจริงๆแล้วก็ มันน่าสงสารแต่ว่าอันนั้นแหละก็เป็นผลพวงทำให้โชโตะแม่งเก่งมาได้ขนาดนี้แล้วก็เป็นหนึ่งในกำลังรบสำคัญเลยแล้วกันของโรงเรียน My Hero Academia อันนี้นะ สำหรับโชโตะก็จะเป็นสามีแห่งชาติแล้วกันอยู่ช่วงหนึ่งสาวๆชอบมากกรี๊ดมากหน้าตาหล่อเหลาทรงผมเท่ทำให้เป็น character design ที่แม่งโคตรเท่เลยและนี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะตัวที่2โชโตะ พูดได้แป๊บๆก็ต้องเอาหมวกมาใส่นะขออภัยด้วยเพราะแม่งหนาวเกินหูกูจะหลุดอยู่แล้ว ฮะ ตัวต่อมาน่าก็เป็นหนึ่งตัวที่หนุ่มๆต้องชอบแน่นอน ใบก่อนว่าเป็นผู้หญิงเป็นนักเวทผู้หญิงอ่ะลองนึกสิติ๊กตอกติ๊กตอกว่าใคร นักเวทผู้หญิงที่ใช้พลังน้ำแข็งได้โคตรเท่ก็คือ น้องร็อกซี่ของเรานั่นเองนะครับน้องร็อกซี่จากเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ จริงๆน่าจะเป็นนักเวทที่ใช้ได้หลายหลายอย่างนะแต่ว่าหลักๆแล้วผมว่าน่าจะเป็นเวทน้ำแข็ง ซึ่งล็อกซี่เป็นอาจารย์คนแรกเลยนะของลูเดียสพระเอกของเรานั่นเองตั้งแต่อีเซไคมาเกิดใหม่ที่ต่างโลกนะก็จะมีน้องล็อกซี่นี่แหละเป็นเจ้าของกางเกงในศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ซึ่งแม่งเท่มาก <laughs> ซึ่งฉากที่ทำให้รู้ว่าล็อกซี่แม่งของจริง เก่งจริงก็คือฉากที่ติดอยู่ในถ้ำเขาวงกตนะ ในเรื่องในกล่าวว่าติดอยู่ในถ้ำเขาวงกตเนี่ย3 วันเลยนะ ที่พลัดหลงกับคนอื่นเนี่ยแต่ว่าน้องล็อกซี่สามารถอยู่คนเดียวได้ถึง3 วันในถ้ำที่มีแมงมุมแบบ spawn ออกมาตลอดเวลาแล้วก็ใช้เวทน้ำแข็งแม่งอัดแมงมุมแบบกระจุยกระจายอ่ะก่อนที่สุดท้ายพลังเวทจะหมดกันมันไม่ไหวแล้วแบบติดอยู่คนเดียว3 วันน่ะเข้าใจได้แหละก่อนที่รูเดียสเนี่ยจะมาช่วยนะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของความรักความสัมพันธ์ ของหนุ่มสาวคู่นี้นะหลังจากที่พลัดพรากกันไปนะ รูเดียสแกก็ไปมีเมีย เป็นน้องเอลฟ์นะครับที่หมู่บ้านนะสุดท้ายก็ต้องมา ได้รับคำขอนะให้มาช่วยเหลือ คุณแม่นะครับ แล้วก็ทราบว่าล็อกซี่เนี่ยก็ติดอยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกันฉากที่มาเจอกับล็อกซี่ครั้งแรกในรอบแบบหลายหลายปีเลยก็โหแม่งขนลุกเลยดูแล้วแบบชอบมากๆเลยนะ ถือว่าเป็น waifu อีกหนึ่งคนนะ ที่ น่ารักสุดๆเลยน้องล็อกซี่ของเรา ขอพักแป๊บ หลบหนาวแป๊บนึง ไม่ไหวจริงวงโคตรหนาว หน้าแม่งแดงหมดแล้ว ปกติหน้ากูดำนะ แต่ตอนนี้หน้าแดงเหมือนจะแตกแล้ว โอ้ยแย่เลย
ชาซื้อชานมนายชา อันนี้น่าจะทาโร่ปะเผือกอันนี้ชา ข้างในคือแปลกประหลาดมากเป็นชานมสำเร็จรูปที่เราต้องบริการตัวเอง
เอา
เอาคนละอัน
ต้องใส่น้ำต้มเองงี้
เข้าไปในร้านเองด้วยนี่
<laughs> ไปดิ อ่ะก็เมื่อกี้เราพูดไป3ตัวแล้วแหละ ทีนี้น้องสาวนะชื่อลิน อยากเข้ามาคุยด้วยเมื่อกี้ได้ยินไง อยากมาคุยมาตัวเองก็มี ตัวละครในมังงะ หรือว่าอนิเมะที่ชอบเหมือนกันที่ใช้พลังสายน้ำแข็ง
พอรู้บาง
ดูซิว่าจะเป็นตัวอะไรตรงกับที่พวกมึงคิดหรือเปล่า เอาไป
ที่นึกออกนะ เอสเตสจากอาคาเมกาคิว
เอสเดจาก
อาคาเมกาคิว
อาคาเมะสวยประหาร
ชอบมากเพราะว่าเอสเตสอ่ะเขาเป็นผู้หญิงแบบแนวเท่ๆใช่ไหมผมเขาจะสวยๆแล้วตัวเขาจะสูงๆ
อ๋อ
แบบเท่มากแล้วใส่ชุดทหารโอ้ย
อ๋อแต่
คือเท่อะแบบขวัญใจสาวๆนิดนึงนิดนึงแต่ว่าชีเป็นอะไรเทพน้ำแข็งเป็นแบบว่าสายน้ำแข็งแต่ว่าเปิดอกงงเหมือนกันแต่ว่าดีไซน์ตัวละครสวยมากชอบมาก
ชุดแหวกอกด้วยไหมชุดแหวกอกหน่อย จริงๆเรื่องนี้คนจะรู้จัก จากเรื่อง Slave นะ Slave เนี่ยดังมาก ตัวละครมันเด่นมากอะ character design ของอาจารย์ผู้วาดเรื่อง Slave เนี่ยมันเท่มาก ซึ่งผลงานก่อนที่เขาจะมาวาดเรื่อง Slave เนี่ยคืออาคาเมะสวยประหารนี่แหละ เคยเห็นอยู่นะ เพราะว่า Esdeath เนี่ยเป็นตัวละครที่หนุ่มๆแม่งโคตรชอบ เห็น <laughs>
สาวๆก็ชอบ
สาวๆก็ชอบ เห็นในคอมมูอย่างเยอะ แต่ว่าส่วนตัวไม่เคยอ่านก็เลยไม่กล้าพูดไง
อ่า
เดี๋ยวจะหาว่าแบบ เอ้ยมึงแม่ง ไอ้นี่แม่งมั่วนี่หว่า มึงไม่เคยอะไรเงี้ย
ไม่แต่ว่าเอเซต้องเป็นตัวละครที่พูดถึงแล้วถ้าเราพูดถึงแบบเอเซอะสมัยก่อนเขาชอบจะมาเขาเรียกว่าอะไรอะคู่กับเอลซ่าจาก
น้องก็เคยอยู่
Fairy Tail ที่ผมแดง
อ๋อ เอาแล้วมันไป cross กันได้ไง
ๆคือด้วยความที่ character สองคนเนี้ยเขาแบบคล้ายๆกันเป็นสาวเท่ไง
อ๋อ
แล้วทีนี้มันก็เลยแบบใครแกร่งกว่ากันในด้านพลังอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าพูดถึง
อืม
Fairy Tail เนี่ยก็หลายคนก็น่าจะรู้ว่าเป็นจอมเวทใช่ไหม
เออ
แล้วจอมเวทสายน้ำแข็งอะถ้าเด่นสุดก็น่าจะเกรย์ฟูลบัสเตอร์
เกรย์ฟูลบัสเตอร์
ใช่ทุกคนน่าจะรู้จัก <chuckles>
อันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง เออ
ใช่ เพราะว่าเขาเป็นตัวเอกเขาเป็นเพื่อนนัตสึ
อืม
อันนี้คือเป็นแฟน Fairy Tail จ๋าๆเราก็จะเล่าได้
อ๋อ เป็นแฟน Fairy Tail มีฉากไหนไหมฉากไหนของไอตัวเกรนี่ที่รู้สึกว่ามันเท่ไหมจำพอจำได้บ้างไหม
คือ คือดูมานานมากแล้วก็อ่านมานานมาก แต่ว่ารู้สึกว่าเกย์อะเท่ขึ้นมากใน arc ท้ายๆ
อืม
ที่ คือเกย์อะเขาจะมีอาจารย์ ชื่ออุนเทียเอออุนเนี่ยเป็นอาจารย์แล้วมีลูกสาวชื่ออุนเทีย
อืม อืม อ๋อ
อันนี้ก็สายน้ำแข็งเหมือนกันแล้ว คือลีออนก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งเป็นน้ำแข็งเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าศิษย์อาจารย์เดียวกัน
เออ
ก็คือทำน้ำแข็งลีออนใช่
ชื่อลีออนเหรอ อ๋อ
แต่ว่าแกเนี่ย buff โดน buff แบบช่วงท้ายๆเพราะว่า วิรถมา คือเกเนี่ย ช่วง arc สุดท้ายเขาเจอกับพ่อเขาชื่อซิลเวอร์
เออ อืม
คือซิลเวอร์เนี่ย เป็น Demon Slayer
อ้าวเหรอ
ใช่ คือเป็นเหมือนแบบพลังเขาจะเท่ๆเขาจะเป็นสีดำ
เออ
เป็นน้ำแข็งดำ
อืม อืม
ทีนี้ คือคิดว่ารู้แหละว่าเป็นพ่อลูกกัน แต่เขาแบบเขาไม่พูดถึงว่าแบบเป็นพ่อลูก get ปะ
อ๋อเออ
เออมันห่างหายไปจากกันทีนี้เขาก็สู้กัน
อ๋อ
ทีนี้ตัดปุ๊บเลยแล้วกัน เกก็ได้พลังของซิลเวอร์มา
อ๋อ
ก็เลยเป็น Demon Slayer สายน้ำแข็ง
เออ
ก็เลยเท่ขึ้นไปอีกพอดีที่ชอบแกอยู่แล้วไง
เกรนี่คือตัวหนึ่งในตัวหลักของทีมพระเอกเลยปะ
ใช่ เป็นเพื่อนเพื่อนสนิทเป็นแบบคู่คิดคู่แค้นกันนะสื่อ
อ๋อ แล้วตอนแรกนี่เขาเป็นเพื่อนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วตอนแรกเป็นศัตรูกันอยู่หรือว่าไง
เป็นเพื่อนสมัยเด็กเลยคือเป็นเพื่อนร่วมกิลด์เดียวกัน อารมณ์แบบแก๊งเดียวกันนะสื่อลูซี่เกเอลซ่าเป็นตัวหลัก
อืม อ๋อ โอเค
ใช่ ตัวยืนของ Fairy Tail ของอาจารย์ฮิโร่นะคะ
เออ งั้นแสดงว่าตัวละครสองตัวเลยที่ คนนึกถึงเลย น่าจะอันนี้น่าจะรุ่นเด็กๆหลังๆมาแล้วนะก็คือเกรย์จากเรื่อง Fairy Tail แล้วก็เป็น Esdeath จากเรื่องอาคาเมะสวยประหารนั่นเองนะครับ ตรงกันหรือเปล่าคิดด้วยกันไหม โอ้ย บรรยากาศตอนนี้นี่คือต่างจากเมื่อกี้แค่ประมาณแค่ 20 นาทีนะ แต่ว่าฟ้ามันมืดเร็วมาก แล้วก็ ร้านรวงต่างมันเปิดไฟไง ทีนี้อาจจะต้องใช้ไมค์แยกนิดนึงเพราะเสียงคนต่างๆมันเยอะนะอ่ะมาคุยกันต่อนะ ก็พูดถึงตัวละครที่มีพลังสายน้ำแข็งที่ชื่นชอบนะ คนนี้คือขาดไปไม่ได้นะสำหรับคอมังงะ สายแบบ อายุประมาณผมสัก30กว่าๆนี่คนนี้ต้องนึกถึงแน่นอน เหมาะกับบรรยากาศหนาวๆหิมะแบบนี้มากนะครับ คนนั้นคือโฮโลโฮโลจากชาแมนคิงนั่นเองนะครับโฮโลโฮโลเนี่ยเป็นหนุ่มนะครับ ชาวไอนุนะเขาในเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเผ่าพันธุ์ ชาวไอนุที่มาจากฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นน้องคนนี้แม่งโคตรเท่คือเรื่องชาแมนคิงเนี่ยมันจะเป็นการต่อสู้ระหว่างคนด้วยกันนี่แหละ แต่ว่าจะมีพลังที่เป็นเหมือนพลังชาแมนอะเป็นวิญญาณสถิตร่างอะไรประมาณนี้เลยโฮโลโฮโลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ เท่มากตรงที่โฮโลโลแม่งจะมีสเก็ตบอร์ดประจำตัวด้วย คือ เป็นคนแทบจะเป็นคนเดียวเลยมั้งที่มีสเก็ตบอร์ดอะใช้พลังได้แม่งโคตรเท่ ก็คือจำได้เลยว่าฉากแรกเปิดมาเนี่ย น่าจะเป็นการแข่ง Shaman Fight รอบคัดเลือก ที่สู้กับอาซากุระโยเลย แต่ว่าก็นั่นแหละนะ เนื่องจากว่าอาซากุระโยแกก็ เป็นพระเอกไง ก็จะได้ skill ของพระเอกมายังไงก็ต้องชนะอยู่แล้วนะ แต่ว่าโฮโลโฮโลก็ไม่ธรรมดานะ ก็ถือว่าเป็นชาแมนที่เก่งเอาเรื่องเลย สุดท้ายก็มารวมอยู่ในพรรคพวกกับพระเอก ต่อสู้กับช่วยกันสู้กับฮาโอนั่นเองนะ พูดถึงเรื่องชาแมนเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยที่รู้สึกว่าตัวโกงอ่ะคือฮาโอมันเก่งเวอร์เกินอ่ะ คือเรารู้ตั้งแต่แรกเลยว่าไอ้พวกนี้แม่งรวมพลังกันยังไงก็สู้ฮาโอไม่ได้แน่นอน น่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่เรื่องนะที่รู้สึกว่า ยังไงพวกพระเอกแม่งก็สู้ไม่ได้อ่ะ แล้วสุดท้ายแม่งก็โดนตัดจบไปอย่างที่ทุกคนรู้ๆกันนะ ฉากปลาหมอนในตำนานนะ โฮโลโฮโลชาแมนสายน้ำแข็งที่โคตรเท่เลยครับ ชอบมาก อ่ะขอเสริมนิดนึงนะ นอกจากตัวละครที่มาจากมังงะที่เป็นสายพลังน้ำแข็งแล้วนะ ยังมีตัวละครจากเกมด้วย เกม Genshin Impact หรือว่าเกมอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้พลังน้ำแข็งมีโคตรเยอะเลย แต่น้องผมจะพูดถึงหนึ่งตัวแล้วกันของ Genshin Impact ที่ประทับใจหรือไม่ประทับใจก็ไม่รู้อ่ะเล่าเรื่องนิดนึงไอตัวนี้คือตัวอะไรที่ใช้พลังน้ำแข็ง
รู้สึกว่าถ้าน้ำแข็งอะค่ะทุกคนน่าจะรู้จักน้องชีชีคิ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 ชิชิ
QI QI อ่านว่าฉีฉี
ถ้า
เออเออเออฉีฉีแล้วกัน
อ่านยังไงก็คอมเมนต์บอกได้
<laughs>
<laughs> เอาเป็นว่าน้องเป็นตัว ละคร 5ดาว
อืม
ตู้แบบตู้ถาวร
5 ดาวเลยเหรอ
5ดาวใช่แต่
เออ
มันมีเรื่องอยู่ว่า น้องเป็นตัว5ดาวที่คนไม่อยากได้กัน
อ้าวทำไมวะ SSR เหรอ
เพราะว่า ถือว่าเป็น SSR
เออ
เพราะว่าน้องชอบออกมาตลอดเวลา
อ๋อมันเป็น5 ดาวที่แม่งใครสุ่มก็เจออะ
เป็นคนที่แบบได้ C6 กันอะแบบ
เออ
C6 C12 ไปเลยอะคือมัน
โอ้ โห
นี่ก็ได้บ่อยมาก
มันออกบ่อยขนาดนั้นเหรอปกติน่าจะได้ C1 C2 นะตัวนี้คือสุ่มกาชากันเป็นแบบว่าหมดกันไปหลายพันนะเอออันนี้คือสุ่มนิดเดียวคือได้
C6 ไปเลย
C6 แล้ว
ไม่มัน C6 มันได้ซ้ำหลายตัวเลยได้แบบอัพเป็น
อ๋อ
C6 ไปเลย
อ๋อ
คนเล่นเกนชินน่าจะรู้
อะไรวะเนี่ยมันแล้วมันเก่งไหม
คือก็ใช้น้องเรื่อยๆแต่ว่า รู้สึกว่าน้องช้านี่เล่นแบบเล่นไม่ค่อยอาจจะไม่ได้
อืม
โปรขนาดนะแต่ว่าก็โอเคนะ
เออ
ไม่ดีกว่า
อ๋อเป็นผู้หญิงผู้ชาย
น้องเป็นผู้หญิงน้อง character เป็นผีกองกอยอ่ะแบบโดดตึง
อ๋อ ที่คนปรามาสกันแล้วก็คือแม่งออกบ่อยเกิน
ๆใช่
เปอร์เซ็นต์ drop มันเป็น5ดาวที่มันเป็น SR ที่อาจจะออกบ่อยไปหน่อยคนก็เลย underrate มัน
ใช
อ๋อโอเค
่ แต่น้องน่ารัก
เออจริงๆแล้ว Genshin Impact เนี่ยก็จะมีตัวละครสายน้ำแข็งอีกหลายตัวแหละแต่ว่าตัวเนี้ยไอฉีฉีเนี่ยที่อยากมากล่าวถึงก็เพราะอย่างนี้แหละครับเออมันมีความพิเศษของมันอยู่คือมันออกบ่อยแต่ว่าเพื่อนๆออกบ่อยไม่บ่อยไม่รู้นะยังไงลองคอมเมนต์มาข้างใต้ดูแล้วกันครับ มาแล้วก็มาถึงน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วอันดับหนึ่งของผมเลย อันดับหนึ่งของตัวละครมังงะที่ใช้พลังน้ำแข็งที่ผมชอบมากที่สุด ตัวละครนั้นก็คืออากิระ1ใน4จตุรเทพของเรื่องซามูไรดิปเปอร์เคียวนั่นเอง โอ้โห ตัวละครนี้แม่ง เป็นตัวละครที่หนึ่งในตัวละครนี้แม่งโคตรเท่เลย ผมอ่านหนังสือเรื่องเนี้ยครั้งแรกเมื่อประมาณสักรู้สึกจะม.2 20 ปีได้แล้ว ประมาณแบบไม่ถึง20ประมาณ10กว่าปีได้แล้ว ไออากิระเนี่ยเป็น1ใน4จตุรเทพที่เปิดตัวมาแม่งโคตรเท่เลย ตรงตามตำรับเป๊ะๆคือใช้พลังน้ำแข็ง หน้าตาหล่อพิการในที่นี้คือสายตาแม่งมองไม่เห็นนะไอพวกนักดาบที่ตามองไม่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่แต่แม่งโคตรเก่งเลยแล้วไอตัวอากิระเนี่ยมันโคตรเก่งเลยเป็น1ใน4จตุรเทพที่คอยคุ้มครองแล้วก็ปกป้องเคียวในตายักษ์นะ โหเรื่องนี้นี่ใครไม่เคยอ่านนี่ต้องไปตามอ่านได้เลยนะตามหนังสือมือสองนะมีเยอะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากได้หนังสือมือสองอ่านเป็นอีบุ๊กในเว็บเม็บก็มีลองไปอ่านดูซามูไรดิปเปอร์เคียวเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ตระกูลมิบุแล้วกันเคียวชิโร่เนี่ยเป็นหมอยาธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยแต่ว่าเวลาที่เขาโกรธหรือว่าเขามีอารมณ์แบบอารมณ์ร้อนอะไรขึ้นมาเนี่ยจะมีอีกคนหนึ่งในตัวตนของมิบุเคียวชิโร่เนี่ยโผล่ออกมาคนนั้นก็คือเคียวในตายักษ์นั่นเอง ซึ่งออกมาแต่ละฉากแรกๆนี่คือโคตรเท่เท่มากๆเลยนะเรื่องราวของเคียวในตายักษ์เนี่ยมันก็จะดำเนินไปเส้นเรื่องของมันเนี่ยก็คือการที่มิบุเคียวชิโร่กับพรรคพวกเนี่ยจะคอยตามหาร่างที่แท้จริงของเคียวนั่นเองเคียวในตายักษ์เนี่ยถูกฝังอยู่ในร่างของมิบุเคียวชิโร่แล้วก็มีพรรคพวกเนี่ยคอยดำเนินเรื่องไป จะโหสู้กับ4จตุรเทพ4ผู้เฒ่ามีโหหลายเรื่องมากเรื่องนี้สู้กันในวังและฉากต่างๆการฉากต่อสู้อะไรต่างๆเนี่ยแม่งโคตรมันเลยผมแนะนำเลยนี่เป็นหนึ่งในเรื่องที่ถ้าพูดถึงค่ายวิบูลย์กิจแล้วกันเรื่องเคียวเนี่ยผมให้เป็นติด1ใน10เรื่องที่สนุกที่สุดของค่ายวิบูลย์กิจที่ LC มาเลยแต่ว่านั่นแหละครับผมรอ reprint อยู่นะครับถ้า reprint มาเมื่อไหร่นี่จัดแน่นอนถ้ามีบล็อกมีอะไรเนี่ยโหผมว่าถล่มทลายเรื่องนี้มีแฟนคลับเยอะแน่นอนครับซามูไรดิปเปอร์เคียวและอากิระก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ หลายๆคนชอบแน่นอนผมมั่นใจ อ่ะแล้วก็นี่ก็เป็นตัวละครที่พูดถึงแล้วกันที่นึกออกเล่าเท่าที่จับได้ ของมังงะนะครับหรือว่าเกมที่เป็นสายพลังน้ำแข็งนั่นเองนะครับ ส่วนเพื่อนๆนึกออกตัวไหนหรือเป็นเมนตัวไหนนะลองคอมเมนต์มาข้างใต้คอมเมนต์ดูจริงๆมันมีมากกว่านี้แบบเยอะมากๆเลยอ่ะมันมีแบบว่าเป็นร้อยๆตัวแต่จริงๆผมนึกออกก็ประมาณนี้แหละไม่ถึง10ตัวด้วยซ้ำนะ <laughs> จริงๆผมก็ลืมๆไปแล้วแหละโหเรื่องที่อ่านมันเยอะมากๆยังไงถ้ามีตัวไหนเด็ดๆหรือมีตัวไหนที่ชอบที่รักนะ ลองคอมเมนต์มาดูเดี๋ยวไปตามอ่านครับส่งความคิดถึงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนคลิปถัดไปจะเป็นคลิปอะไรนั้น รอติดตามชมครับ